ขณะที่ทั่วโลกกำลังตื่นตระหนกกับยอดผู้ติดเชื้อรวมมากกว่าหลายสิบล้านคน มีประเทศหนึ่งได้ทำให้โลกเห็นว่าเมื่อทุกคนร่วมมือเป็นหนึ่งเดียว ผสานเข้ากับเทคโนโลยีจัดการฐานข้อมูล สามารถช่วยชาติบริหารวิกฤตได้
ในระยะแรกของการเกิดระบาดของ Covid-19 ในประเทศไทย เราก็เริ่มมีความตื่นตัว แล้วก็มีความสนใจว่า อุปกรณ์ต่างๆทางการแพทย์จะมีเพียงพอไหม แต่ละโรงพยาบาลหน่วยบริการหรือพี่น้องประชาชนต้องการและสามารถรู้ว่าของนี้มีอยู่ที่ไหน
การที่เราเห็นทั้งอุปสงค์และอุปทานอยู่ในภาพเดียวกัน จะช่วยทำให้สำนักงานปลัดเห็นภาพใหญ่ ว่าเรามีหรือไม่มีอะไร
ใน Microsoft Azure เนี่ยเราเอามาตอบโจทย์อันนี้เพราะว่ามันสามารถช่วยให้เราเนี่ย set up ระบบขึ้นมาเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว
วันนี้ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นผู้นำด้านการจัดการโรคระบาดอันดับหนึ่งของเอเชีย
ในช่วงภาวะที่วิกฤตนะครับ เราได้เห็นน้ำใจของคนไทย
เราต้องการที่จะทำงานนี้ให้กับประเทศไทยนะครับแล้วซึ่งเป็นงานที่ ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง
Microsoft เองเนี่ยรู้สึกมีความภูมิใจแล้วก็ดีใจมากที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่ง